น้ำผึ้ง
ทางอินเดียมันก็เผ็ดร้อนไม่ใช่เหรอพี่
นี่ดูก่อน
อะไรเผ็ดร้อนแม่อะไรมาเผ็ดร้อน
อ่ะ
เริ่มนะคะ
แต่แต่
อ่ะมาง่ายๆเข้ามา
ดาว
แต่
ใกล้
กันใจ
แถวเกาหลีเขาชอบเป็น เป็นชาบูมากกว่านะพี่เนาะอินเดียมันจะเผ็ดร้อนแบบเป็นแป้งเป็นอะไรเป็นเครื่องเทศนะ
ๆขิง อ่ะ
จิตสำนึกที่เราต้องมีเมื่อจะเป็นคนดีเมื่อเป็นผู้ใหญ่
ห้าข้อ
ห้าข้อห้าคำแค่ทำไม่ได้เป็นเรื่องง่ายๆเท่านั้นเองข้อหนึ่งซื่อสัตย์
นั่นแหละนั่นแหละ
ข้อสองรับผิดชอบข้อสามและเป็นความเป็นธรรม ข้อสี่พอเพียงข้อห้าทำบุญสื่อรวมนี้ทำได้ไม่ยากเลย เป็นคนดีเราจะไม่คดโกง คนคดโกงเราเป็นคนไม่ดีจะเป็นผู้ใหญ่จะไม่ลืมเรื่องนี้จะเป็นคนดีโตไปไม่โกงลาลาลาโตไปไม่โกงลาลาโตไปไม่โกง ลาลาลาโตไปไม่โกง
มันไม่พูดเยอะขนาดนั้นนะ
ลาลาลาโตไปไม่โกง